สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับเราสองคนอีกเช่นเคยนะคะ น้องเอิร์ธแล้วก็พี่โจนะคะที่ YouTube ช่องรถขุดน้ำเข้าบางนาแทรคเตอร์ค่ะ
ครับผม ครับผม
วันนี้เราสองคนจะมาทำการรีวิวสินค้านะคะ ด้านหลังของเรานี่นะคะเป็น SK75 นะคะ YT07 กันเลยทีเดียว เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดหรือเปล่าคะ
ใช่ครับผม
นะคะ คันนี้นะคะ พอจะบอกราคาค่าตัวคร่าวๆได้ไหมพี่โจ
คันนี้อยู่ราคา1 ล้านนิดๆครับผม
นะคะ ก็วันนี้เราจะพามาดูนะคะว่ารถรุ่นใหม่แบบนี้นะคะ อันนี้เป็นสภาพเดิมที่มาจากญี่ปุ่นนะคะต้องขอบอกคุณผู้ชมก่อนนะคะ
ใช่ครับ
เราจะพามาดูสภาพเดิมที่มาจากญี่ปุ่นก่อนว่า สภาพที่นำเข้ามาเป็นยังไงกันบ้างนะคะ
ครับผม
โอเค เดี๋ยวให้พี่โจพาไปดูสินค้าของเรากันเลยดีกว่านะคะ เอาเลยค่ะ
เอาป่ะ เอาอย่างนี้นี่
เอาอีหลีเลย
เอาเลยป่ะ
เอาเลย เอาเลย
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ ทางช่อง YouTube รถขุดนำเข้าบางนาแทรคเตอร์ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ โจ้นะครับ แล้วก็น้องเอิร์ธนะครับ วันนี้จะพาพ่อแม่พี่น้องนะครับ มาดูรถสเปคกลางๆ
ค่ะ
นะครับไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ เหมาะสำหรับการเข้า ไร่เข้านาเข้าสวนนะครับ อันนี้เป็น SK70 SR นะครับ YT07 นะครับ ตัวนี้ก็ถือได้ว่าเป็นรุ่นใหม่นะครับ แต่ยังไม่ใหม่ เอี่ยมอ่องนะครับ เพราะว่าที่ญี่ปุ่นนี้เขาใช้เป็น 08 เรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ
วันนี้ก็จะพาพ่อแม่พี่น้องมาดูสินค้า ตัวนี้สินค้าเข้ามาใหม่นะครับ ก็จะได้ว่าเป็นรุ่นใหม่ก็ว่าได้นะครับ ที่เรานำเข้ามาในปัจจุบันนี้นะครับ
ค่ะ
ตัวนี้เป็น SK75 นะครับ ตัวนี้ เราจะเรียกว่าอะไรดีนะครับ ตัวนี้ก็สเปคกับเที่ยวก่อนที่เรารีวิวเป็น 06 ไปนะครับตัวนี้เครื่องเหมือนกันนะครับผม
ใช่ เครื่องเหมือนกันกับ 06 เลยใช่ไหมคะ
เครื่องเหมือนกันใช่ครับ ปั๊มเหมือนกันนะครับ แตกต่างแค่ระบบปั๊ม control นะครับ จะไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ระบบเก๋งนะครับ ดีไซน์มาใหม่นะครับ ผมหัวเก๋งนี่ดีไซน์มาใหม่เลย
นี่นะคะ
นะครับ มืดไหมน้อง
ไม่มืดนะคะได้อยู่ได้อยู่
มืดไหม นะครับ เก๋งนี่ครับดีไซน์มาใหม่นะครับ จะกว้างนะครับ กว้างกว่า 06 ของเรานะครับ แล้วก็เบาะ นะครับ แล้วก็เบาะนี้ก็เหมือนกันนะครับ แต่ระบบการตกแต่งนี้จะไม่เหมือนกันครับ ชุดคอนโซลนะครับ แต่หน้าจอนี่เหมือนกันครับกับ 06 นะครับ แต่อุปกรณ์ตกแต่งต่างๆ นี่ก็คือพูดง่ายก็คือเปลี่ยนโฉมมาใหม่ นะครับ แต่ระบบไฟฟ้านี่ยังเหมือนกันนะครับ หน้าจอเหมือนกัน
ครับผม
นะครับ แล้วก็เครื่องยนต์เหมือนกัน ปั๊มไฮดรอลิกเหมือนกันนะครับ
แต่หัวเก๋งไม่เหมือนเนาะ
หัวเก๋งไม่เหมือนครับ ตัวนี้หัวเก๋งนี่จะเป็นกับตัว
ค่ะ
Mark 10 นะครับ ตัวนี้ถือได้ว่าเป็นรุ่นใหม่นะครับ
ค่ะ
นี่นะครับ เก๋งดีไซน์มานะครับ กว้างขวางกันเลยทีเดียว นะครับ แล้วก็อุปกรณ์อำนวยความสะดวกนะก็เช่นเคย แต่ตัวนี้ช่วงล่างมาสวยครับนี่
นี่นะคะ ช่วงล่างมาสวยมากคันนี้
นะครับ ช่วงล่างมาสวยมากเลยนะครับ แล้วก็มีเกียร์ยางเนาะน้องเอิร์ธอันนี้เขาเรียกเกียร์ยางหรือว่าก้อนยางหุ้มนะครับ
ใช่ค่ะ นี่ค่ะ มาใหม่ๆเลย
อันนี้ ใช่ดู rim sprocket ครับนี่ นะครับเห็นไหมครับ rim sprocket ยังเต็มๆแล้วก็ ตัวเดินนะครับ เฟรมดูสิครับ สึกล้อน้อยมากนะครับ นี่ นะครับ ถือได้ว่า ใหม่ๆนะครับ แล้วก็ด้านหน้านะครับ นี่คือด้านหน้าของหม้อน้ำนะจะเป็นแบบนี้ครับตามจริงจะมีตะแกรงนะครับ ตัวนี้จะมีตะแกรงกันฝุ่นนะครับ แต่ตัวนี้ไม่มีมาแต่เราก็ต้องทำให้นะครับ ผมนี่
ค่ะ
อันนี้มีตะแกรงมาอันนี้รถเรายังไม่ได้ล้างนะครับ ผมนี่ ให้ดูก่อนนะครับ
บอกเลยว่าเดิมๆ
ยังไม่เดิมๆแท้ๆครับ
นะคะ
ไม่มีการล้างอัดฉีดนะครับ นี่นะครับ เครื่องยนต์ครับอย่างที่ผมได้บอกไปตัวนี้เป็นระบบค้ำนะครับ ยกสูงไม่ได้ครับตัวนี้ก็มีเทอร์โบนะครับเทอร์โบแล้วก็เป็นเครื่อง 4LE 2 เหมือนเดิมนะครับ เหมือนกับ SK 70 นะครับ YT04 นะครับนี่เหมือนกันเลยนะครับ
ค่ะ
ระบบแตกต่างเหมือนระบบตกแต่งเหมือนกัน เครื่องยนต์เหมือนกันปั๊มเหมือนกันนะครับ ผมโล่งเหมือนกัน นะครับนี่นะครับ ตัวนี้ก็ สวยครับ ระบบปั๊ม control นะครับ เมื่อคืนนี้ฝนตกนะครับนี่นะครับ ปั๊ม control ก็คล้ายกันนะครับ คล้ายกัน นะครับ แต่ตัวนี้จะดูใหญ่ๆนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปเช็คอีกทีว่ามันเหมือนกันไหมนะแต่ผมมองดูนี่น่าเหมือนกันนะครับ นี่น่าจะเหมือนกัน
นี่นะคะ
นะครับ นี่
สีนี่ก็เป็นมาสภาพเดิมๆเลยนะคะ
ใช่ครับ อันนี้เป็นสีเดิมมาเลยนะครับ แต่ที่เห็นได้ชัดก็คือระบบ control นะครับ control 06 YT06 จะวางอยู่เรียงนอกนะครับ แต่นี้จะอยู่ด้านในนะครับนี่ นะครับ control จะไม่เหมือนกันนะครับนี่ มีตัวปรับ control เหมือนกันครับ มี solenoid 06 จะอยู่ข้างบนนะครับ ตัวนี้อยู่ล่างนะครับนี่ solenoid นะครับ แต่ รูปทรงนะครับ แผงครับ อุปกรณ์แตกต่างตกแต่งต่างๆเหมือนกันนะครับ แล้วก็ ดูจากคร่าวๆนะครับ กระบอกไฮดรอลิกจะไม่เหมือนกันนะครับ กระบอกไฮดรอลิกไม่เหมือนกัน ตัวนี้จะดูใหญ่กว่านะครับ หรือว่าตัวนี้จะเป็น 75 หรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่ดู มาตรฐานครับ boom arm เนื้อแข็งนะฮะ ดูลักษณะจะออกหนาๆนะฮะ เทียบเท่ากับ 06 นะครับ แต่รูปทรงคล้ายกันครับ
ค่ะ
แต่ arm ก็จะไม่เหมือนกันนะครับ 06 นี้จะมีรอยต่อ นะครับ แต่ตัวนี้ไม่มีรอยต่อครับ 06 จะมีรอยต่อตรงนี้นะครับ แต่กระบอกนี้ก็เป็นทรงใหม่นะครับผม ใช้ได้ครับ แต่เมื่อกี้นี่มาแบบสวยๆเลยครับผม หลังยังไม่ถลอกนะครับ นี่ แต่เขาเสริมมานะครับผม นี่ เขาเสริมมา นี่เพิ่งจะโดนแค่เปลือกที่ว่าเสริมมานะครับ แต่ว่าเนื้อจริงนี้ยังไม่ถลอกเลย
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวผมจะลองระบบให้ดูนะครับ ลองความผิว หาตำแหน่งของแสง น้องเอิร์ธอยู่ทางนู้นก็ได้ เดี๋ยวพี่จะกลับรำ
ทางนู้นใช่ไหม อันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นรถ ที่รุ่นใหม่ที่ทางบางนา
ใช่
สามารถนำเข้ามาได้นะคะ ก็ใหม่ล่าสุดของเราเนาะแต่ยังไม่ใหม่ที่สุด
ใช่ครับ
แต่ก็ใหม่ล่าสุดในบางนานะคะ
ครับผม โอ้ ภายในกลิ่นน้ำหอมหอมมาก โอ้ เสียงเครื่อง โอ้นิ่มดีนะครับเนี่ย โอ้เรื่องอย่างนี้ไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดา เสียงเครื่องนิ่มมากครับ แต่เคโซล่าน่าเป็นห่วงครับ <laughs> เพราะโซล่าจะหมด แต่สุดยอดครับ ทำบ่อเล็กๆ โอ้นิ่มครับ เต่าครับ กระต่ายครับ เต่าครับ กระต่ายครับ กระต่ายครับ
เป็นไงบ้างคะ
คันนี้ ไม่ค่อยแหลมอะไรครับ เพราะว่าไม่มีฟิล์มนะครับแอร์เลยไม่เย็น
แค่นี้เหรอ
ใช่ครับ
แค่นี้เหรอ
ใช่แต่ระบบอย่างอื่นนะฮะดีหมดนะฮะดีหมดครับอ๋อ
โอเค
เราเข้าร่มดีกว่านะฮะเข้าร่มดีกว่าครับ
โอเคค่ะ
เข้าร่มดีกว่าเดี๋ยวผมจะดำนะฮะ นะครับ
ก็นะคะสำหรับคันนี้เดี๋ยวหนูขอกลับกล้อง สำหรับคันนี้อย่างที่บอกไปนะคะเป็น SK75 YT07 นะคะแต่รถไซส์ 7 ตันทางร้านของเราก็ยังมีอีกหลายคันนะคะ SK70 แล้วก่อนหน้านี้นะคะเราสองคนก็เพิ่งทำการรีวิว
ครับผม
SK70 YT0 ก็คือเป็นรุ่น 6 อันนี้เป็นรุ่น 7ก็ลองไปเปรียบเทียบกันดูก็ได้นะคะว่าเป็นยังไงนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับว่าตัวไหนจะดีครับแต่ผมว่าดีทุกตัวครับผมเพราะว่าของเราเป็นรถญี่ปุ่นนำเข้าแท้ๆครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ สำหรับเบอร์โทรติดต่อสอบถามนะคะเป็นเบอร์ 085-840-0788ค่ะ
ครับผม
และ 029193748 นะคะอย่าลืมนะคะ
ครับผม
นึกถึงรถขุดนำเข้าแท้จากประเทศญี่ปุ่น นึกถึงบางนาแทรคเตอร์นะคะนึกถึงเซลล์ต้องๆอย่างเราสองคนก็ได้นะคะ
ครับผม ครับผม แทนที่จะบอกว่าเซลล์ดีมีคุณภาพ
อ๋อโอเคเซลล์ดีมีคุณภาพ
ใช่นะฮะแนะนำสินค้าแบบโปร่งใสครับ
นะคะ
อันไหนไม่ดีก็บอกว่าไม่ดีครับอันไหนควรเปลี่ยนก็ควรเปลี่ยนนะครับแต่ที่แน่ๆนี่น่าจะเปลี่ยนเราสองคนได้แล้วครับ
ค่ะ อย่าเพิ่งเปลี่ยน <laughs> อย่าเพิ่งเปลี่ยนนะคะแล้วคุณผู้ชมก็อย่าเพิ่งเบื่อนะคะแล้วก็อย่างที่บอกไปเนาะที่เพิ่งรีวิวไปก็คืออันนี้เป็นสภาพเดิมจากญี่ปุ่นนะคะยังไม่ได้มีการล้างอัดฉีดหรือว่า
ครับผม
ซ่อมบำรุงระบบแต่อย่างใดนะคะ
ใช่นะครับสนใจก็กิ้งก้างมาถามเราได้นะครับตัวนี้ทำให้ใหม่หมดในราคาในราคา1 ล้านนิดๆ2 ล้านเลยครับเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยลูกค้าถาม200ครับก็2 ล้านอย่างเดียว
นะคะก็ตามนั้นนะคะเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่กับเราสองคนคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ สวัสดีครับ